โดนแล้วโห ปลาช่อนนะครับโดนแบบไม่รู้ตัวนะครับ เหยื่อใส่ปุ๊บ กัดเลยนะครับตัวนี้ ขอใช้ที่ตักก่อนนะครับ โอ้ ตักไม่ได้ อืม แหมตัวนี้สายสวยอยู่นะครับ สายพอสวยนะครับตัวนี้ ครับ ยังไงก็ฝากผลงานด้วยนะครับผมปลาช่อน อ่างเก็บน้ำทะเลสาบห้วยสอตือครับผม อืมตัวนี้ปลาช่อนนะครับ เอ๊ะไม่รู้ว่าติดดีหรือเปล่านะครับ นี่ไงโดนนะครับ ครับ ปลาช่อนสายสวยๆนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ผลงาน อีกหนึ่งแต้มนะครับ ปลาช่อนนะครับตัวนี้สายสวยอยู่นะครับ ขว้างไปปุ๊บโดนเลยนะครับ ครับ ครับปลาช่อนสายสวยนะครับ